ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2568 นายสุรพงษ์ อินทรถาวร รองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ในฐานะโฆษกสำนักงานปปช.แถลงว่าคณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดนายกษิดิ์เดช ชุติมันต์ อดีตสสกรุงเทพมหานครเขต 8 พรรคพลังประชารัฐ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครว่าร่ำรวยผิดปกติรวมมูลค่า 5,783,958 บาท 58 สตางค์ เนื่องจากข้อเท็จจริงจากการไต่สวนปรากฏว่าในช่วงปี 53-57 ขณะดำรงตำแหน่งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร โดยนายกษิดิ์เดชมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นไม่สัมพันธ์กับรายได้ และไม่สามารถชี้แจงแหล่งที่มาของทรัพย์สินได้จำนวน 2 รายการ รวมมูลค่า 5,783,958 บาท 58 สตางค์ คือที่ดินและตึก 2 ชั้น ตำบลลาดพร้าว อำเภอบางกะปิ จังหวัดกรุงเทพมหานคร เฉพาะส่วนที่มีมูลค่า 1,420,462 บาท 6 สตางค์ ที่ดินตำบลลาดพร้าว อำเภอบางกะปิ จังหวัดกรุงเทพมหานคร เฉพาะส่วนที่มีมูลค่า 4,363,496 บาท 52 สตางค์ คณะกรรมการปปช.พิจารณาแล้วมีมติว่านายกษิดิ์เดชร่ำรวยผิดปกติ โดยมีทรัพย์สินมากผิดปกติ หรือมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมากผิดปกติ หรือมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติ สืบเนื่องจากการเปรียบเทียบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน รวมมูลค่า 5,783,958 บาท 58 สตางค์ หลังจากนี้จะส่งรายงานสำนวนการไต่สวนเอกสารพยานหลักฐานและความเห็นไปยังอัยการสูงสุด เพื่อยื่นคำร้องต่อศาลซึ่งมีเขตอำนาจพิจารณาพิพากษาคดี เพื่อขอให้ศาลสั่งให้ทรัพย์สินที่ร่ำรวยผิดปกติตกเป็นของแผ่นดิน และให้ส่งคำวินิจฉัยพร้อมด้วยข้อเท็จจริงโดยสรุปไปยังผู้มีอำนาจสั่งให้พ้นจากตำแหน่งเพื่อสั่งให้พ้น ภายใน 60 วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้ง และให้ถือว่าการกระทำทุจริตต่อหน้าที่ตามพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 มาตรา 122 วรรค 1 และวรรค 5 หากไม่สามารถบังคับเอาแก่ทรัพย์สินที่คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิด ตกเป็นของแผ่นดินได้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนแล้ว ให้ขอให้ศาลบังคับคดีเอาแก่ทรัพย์สินของผู้ถูกกล่าวหาภายในระยะเวลา 10 ปี ตามพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2561 มาตรา 125